และนี่คือสิ่งที่ไม่ได้ไปต่อในปี 2026 สำหรับทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมีอะไรไปดูกัน จะโดนใจเด็กผีหรือเปล่า คอมเมนต์มาคุยกันใต้คลิปได้เลยนะครับ และสิ่งแรกที่ไม่ได้ไปต่อแน่ ๆ แล้ว นั่นก็คือลาสมูทฮอยลุน หลังจากฟาบริซิโอโรมาโน่เนี่ยออกมารายงานข่าวว่า นาโปลีพร้อมใช้เงื่อนไขซื้อขาดนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้เลย สนนราคาอยู่ที่ 44 ล้านยูโร บวกกับโบนัสในการยืมตัวก่อนหน้านี้อีก 6 ล้านยูโร นั่นเท่ากับว่าดีลของลาสมูทฮอยลุนจะจบลงที่ 50 ล้านยูโรพอดี win-win กันทั้งสองฝ่ายนะครับ นาโปลีก็ได้กองหน้าไปทดแทนโรเมลูลูกากูใช้กันแบบยาวๆ แมนยูเองก็ได้ปล่อยนักเตะที่ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมออกจากทีมไป ส่วนฮอยลุนเองก็ได้เรียกความมั่นใจและเส้นทางอาชีพนักเตะกลับมาแหมสุดๆไปเลยซัมเมอร์แมนยูมีตังซื้อนักเตะแล้วนะจ๊ะ 50 ล้านยูโร ต่อมาสิ่งที่ไม่ได้ไปต่อสำหรับแมนยูนั่นก็คือมาคัสแรดฟอร์ดดูทรงแล้วจากฟอร์มการเล่นที่ยืมตัวไปบาร์เซโลนาเนี่ยดีเหลือเกิน ทางบาร์ซ่าเองก็มีข่าวออกมาอย่างต่อเนื่อง ว่าต้องการเซ็นสัญญานักเตะไปร่วมทีมเช่นกัน ถ้าแมนยูสามารถลดราคาให้ต่ำกว่า 30 ล้านยูโรได้ แต่ไปไปมาๆล่าสุดเนี่ยบาร์เซโลนาเองก็ไม่อยากจะเซ็นนักเตะเหมือนกัน อยากจะดันดาวรุ่งขึ้นมาใช้งานแทน เพราะฉะนั้นจุดหมายปลายทางในซัมเมอร์หน้าของมาคัสแรดฟอร์ดคงไม่ใช่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกต่อไปแล้ว คงต้องไปหาทีมอื่น จะเป็นบาร์เซโลนาหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นทีมไหนก็ติดตามกันต่อไปนะจ๊ะสำหรับมาคัสเดอะเรียงแรดฟอร์ดและสิ่งที่ไม่ได้ไปต่อในปี 2026 ถัดมานั่นก็คือ The Freedom จาดอนซานโชนักเตะตัวยืมของแอสตันวิลล่านั่นเอง ก่อนหน้านี้มีข่าวถึงขั้นที่ว่าทางวิลล่าเนี่ยตัดสินใจจะส่งนักเตะคืนมาให้แมนยูในตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้ที่มันเปิดเรียบร้อยแล้ว ซึ่งก็ต้องรอทางแมนยูเนี่ยตัดสินใจว่าจะรับคืนนักเตะกลับไปหรือเปล่า แล้วหลังจากนั้นไม่นานก็มีข่าวออกมาเช่นกันว่าแมนยูตัดสินใจไม่ใช้ออปชั่นขยายสัญญาออกไปอีก 1 ปีสำหรับ The Freedom เพราะฉะนั้นช่วงซัมเมอร์นี้ ย้ายทีมฟรีๆไปได้เลยสำหรับจาดอนซานโชวิลล่าก็ไม่เอาแมนยูก็ไม่เอา สถานีต่อไปใครจะเอารอติดตามกันได้เลยนะจ๊ะ เอ็งไม่ได้ไปต่อว่ะ The Freedom และอย่างสุดท้ายสิ่งที่ไม่ได้ไปต่อในปี 2026 สำหรับทัพปีศาจแดง ไม่ใช่รูเบนอาโมริมนะ พี่อ้นยังให้โอกาสอยู่ แต่เป็นแผนการเล่น แต่เป็นวิธีการเปลี่ยนตัว และเป็นวิธีการแก้เกมที่มึนงงเหลือเกินของรูเบนอาโมริม แผนหลัง 3 มันใช้ไม่ได้ก็ใช้หลัง 4 สิ นักเตะมันก็ดูเป็นธรรมชาติถนัดถนีดีเวลาลงสนามไปอ่ะเวลาแก้เกมอะถามจริงคิดก่อน อย่าเบอร์มึนๆเดินไปบอกตัวสำรองว่าเฮ้ยมึงลงไปเลยไม่เอาดูให้มันดีสิอะไรไม่เสียอย่าไปซ่อมอะไรที่มันดีอยู่แล้วอยู่ในสนามอย่าถอดออกและเอาของที่ไม่ดีลงไปแค่นั้นเองนะโอ้โหอโมริมขอเถอะถ้าอยากอยู่กันยาวๆอยากอยู่กันไปจนครบ3ปีเนี่ยช่วยทำอะไรให้มันเกิดประโยชน์ช่วยทำอะไรให้มันมีเหตุมีผลหน่อยนะ